สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำเรื่องราวความเชื่อดีๆ มาฝากกันเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เคล็ดลับโบราณได้ผลแน่ อยากถูกหวยรวยเบอร์ รีบทำตาม เสริมดวงให้เฮงให้รวย ได้รับโชคลาภสมดังใจปรารถนา ก่อนนอนคืนนี้ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิแค่หนึ่งนาที เห็นผลจริงจากปากคนดวงเฮง ท่านผู้ฟังครับ ถ้าถามว่าใครอยากถูกหวยรวยเบอร์ ถูกรางวัลใหญ่หล่นทับ ได้ปลดหนี้สินบ้าง ทุกคนก็คงจะยกมือขึ้นพร้อมเพรียงกัน แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ ที่ทุกคนจะได้รับสิ่งนี้พร้อมๆกัน เพราะคนแต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกัน เกิดต่างวันต่างเวลา ตำแหน่งดวงดาวตอนเกิดก็ไม่เหมือนกัน โชคในแต่ละคน แต่ละดินแดน แต่ละประเทศจึงไม่เหมือนกัน ความลึกซึ้งของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน การสนองก็ไม่เหมือนกันไปด้วย บางคนโชคดีตอนอายุมาก แต่บางคนได้โชคตอนเด็กๆ ดวงดาวบนท้องฟ้าจะโคจรมาสัมพันธ์กับดวงเกิด ซึ่งมีทั้งดาวที่ให้คุณและดาวที่ให้โทษ ถ้าสัมพันธ์ดีก็ให้คุณ แต่ถ้าสัมพันธ์ร้ายก็ให้โทษ สิ่งที่เราทำในอดีตเป็นรากฐานปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นรากฐานของอนาคต อนาคตไกลๆ เป็นรากฐานของอนาคตไกลๆ เวลาจะต่อๆกันเช่นนี้ครับ เพราะฉะนั้น อดีตจึงมีอิทธิพลสำหรับปัจจุบัน บุญกรรมวาสนาของแต่ละคน จะส่งผลไม่พร้อมกัน บางคนอาจส่งผลในเดือนนี้ ปีนี้ บางคนก็ไม่ใช่ เปรียบเทียบกับในทางพระพุทธศาสนา ก็เหมือนกรรมสนอง กรรมบางอย่างสนองเวลานี้ ปีนี้ ปีหน้า หรือชาตินี้ไม่สนอง แต่กลับไปสนองเอาตอนชาติหน้าก็มี การจะโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งหรือไม่นั้น ท่านว่า มันขึ้นอยู่กับบุญเก่าที่สั่งสมในชาตินี้ บุญแต่อดีตชาติ และบุญในปัจจุบัน บางคนถูกถึงหกสิบล้านบาท ก็หมดไปได้ เพราะบุญจะต้องถูก แต่ไม่มีวาสนาเก็บเงิน ไม่กี่ปีเงินที่มีก็หมดไป ดังนั้นจงอย่าประมาท ต้องสะสมอ่างบุญเอาไว้ บางคนบุญที่ได้มาเป็นทุกข์ ลูกเมียหย่าร้าง ไม่สบาย ป่วยบ้าง หรือมีเรื่องต้องใช้จ่าย โดนหลอก เพราะฉะนั้น ต้องทำบุญในปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าไปอิจฉาคนที่เขาถูกรางวัลเลย เพราะนั่นเป็นบุญเก่ากับบุญปัจจุบัน แต่คนไม่ถูกอาจจะได้เงินจากส่วนอื่น หมั่นสะสมบุญ ช่วยคนตกทุกข์ได้ยากแบบกระทันหัน เช่นช่วยคนถูกน้ำท่วม อุบัติเหตุ ช่วยคนบ้านไฟไหม้ ว่ากันว่า ทำบุญเหล่านี้แหละ จะมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ๆ หรือถูกรางวัลได้บ่อยๆครับ เวลาทำดี ให้ถวายบุญกุศลที่ทำให้กับเทวดาผู้รักษาตัวเราด้วย จะส่งผลดีให้กับตัวเรา ทั้งนั้นการทำบุญ ทำดี และสร้างกุศลเยอะๆนั้น ต่อให้เราไม่ถูกรางวัล ก็ดีกับชีวิต เพราะจะทำให้ชีวิตราบรื่น ไม่มีอุปสรรค ทุกคนต้องหมั่นสะสมบุญไว้ สิ่งสำคัญ ไม่ได้อยู่ที่การถูกรางวัลเพียงอย่างเดียวครับ แต่อยู่ที่ว่าถูกแล้ว จะใช้เงินอย่างไรให้ชีวิตสุขสบาย ดังนั้นต้องหมั่นสวดมนต์ ทำความดี และสร้างสมบุญ แต่ก็อย่างว่าครับ ถึงอย่างนั้นก็ดี ในทุกๆวันที่เราทำบุญทำทาน เราก็ยังอยากถูกหวยอยู่ดี เพราะคนไทยกับหวยเป็นของที่อยู่คู่กันมานาน ถึงแม้การถูกหวยรางวัลใหญ่ จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่ทุกคนก็หวังที่จะถูกหวยรวยเบอร์กัน ดังนั้น ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรแปลกๆที่ไหน ก็มีคนไปขอหวยที่นั่น เพราะถ้าจะเสียตังค์ซื้อหวยทั้งที ก็อยากจะถูกรางวัล ถ้าโชคดีมาก ก็อาจจะถูกรางวัลใหญ่ บางทีหลักสิบล้านแทบจะตั้งตัวกันได้เลย บางคนนะครับ เขาก็มีสูตรมีเคล็ดลับ หาเลขเด็ดเฉพาะตัว บางคนก็พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็ฝันได้ แถมแม่นยังกระตาเห็น ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ช่องคิดดีทำดี Channel ก็ได้รวบรวมเคล็ดลับของคนที่ใช้ได้ผล ถูกหวยมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน มาฝากกัน ที่เรียกว่า ตำราเสี่ยงโชคโบราณ ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่สำคัญ เพราะมีทั้งฤกษ์เสี่ยงโชค เลขที่ให้โชคลาภของแต่ละคน ประกอบด้วยเลขมงคลตามวันเกิด ดวงการเสี่ยงโชค รวมไปถึงการนั่งให้ถูกต้องตามที่มงคลของตัวเอง ที่ช่วยเสริมดวงให้เรามีโอกาสได้รับโชคลาภ สมดังใจปรารถนา รับรองครับ ว่าไม่มีผิดหวังกันแน่นอน โดยก่อนนอนคืนนี้ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ โดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆสักหนึ่งนาที หรือจนรู้สึกว่าจิตใจสงบแล้ว เมื่อพร้อมแล้ว ก็ให้ลืมตาและอธิษฐานดังนี้ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่าน ขอตั้งจิตอธิษฐาน ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือ ก็บอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ ขอบารมีท่าน ช่วยดลบันดาลเปิดดวงโชคลาภ บอกใบ้เลขเด็ดให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าพบแต่คนดี มีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด จากนั้นนะครับ ก็ท่านว่าคาถาหวยคาถาถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แนะนำให้ท่องสิบเก้าจบ ว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทโธ อิติปิโส ภะคะวา พุทโธ อิติปิโส ภะคะวา อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง อิติปิโส ภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 ให้ว่าสิบเก้าจบเลยนะครับ จากนั้นให้ท่านผู้ฟังทำการเสี่ยงโชคดังนี้ครับ หลักการเสี่ยงโชคตามวัน ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมา ว่าวันที่เราควรเสี่ยงโชค คือควรเป็นวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ ซึ่งสี่วันนี้ถือเป็นวันดีครับ ส่วนฤกษ์การเสี่ยงโชคตามเดือน ว่ากันว่า เดือนที่จะดีคือเดือนอ้าย เดือนยี่ เดือนสี่ เดือนหก เดือนแปด เดือนสิบ และเดือนสิบสองครับ ท่านผู้ฟังครับ แต่ถ้าพูดถึงตัวเลขมงคลตามวันเกิดที่ควรใช้ อาจจะใช้ไปเพื่อการนำไปเสี่ยงโชคก็ดี แต่ละวันเกิดควรพิจารณาตามนี้ครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ เลขมงคลที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชค คือเลขสี่ เลขห้า และเลขเจ็ด ส่วนเลขที่ไม่เป็นมงคล คือเลขสอง และเลขสาม เลขมงคลเสริมนำโชคลาภ คือเลขหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า สามเจ็ด ห้าห้า และเจ็ดสามครับ ท่านว่าในวันนี้ ควรเสี่ยงโชคในสถานที่ใกล้น้ำ เช่นซื้อหวยที่ตลาดน้ำ หรือจะฝากคนที่มีชื่อเกี่ยวกับน้ำก็ได้เช่นกัน และตอนเสี่ยงโชค ก็นั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกด้วยครับ คนที่เกิดวันจันทร์ เลขมงคลที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชค คือเลขสอง เลขสี่ และเลขหก ส่วนเลขที่ไม่เป็นมงคล คือเลขหนึ่งและเลขสามครับ เลขมงคลเสริมดวงนำโชค คือเลขศูนย์สอง สองศูนย์ สี่เจ็ด และเจ็ดสี่ครับ คนที่เกิดวันนี้ท่านว่า ควรเสี่ยงโชคกับบุคคลข้ามเพศ หรือซื้อหวยใกล้ๆร้านขนมหวาน หรือซื้อขนมหวานก่อนแล้วค่อยมาซื้อหวย และที่สำคัญ ห้ามกินขนมหวานที่ซื้อมา เพราะโชคลาภอาจจะหายไปเลย และตอนเสี่ยงโชคนั้น ก็ให้นั่งหันหน้าไปทางทิศใต้ด้วยครับ คนที่เกิดวันอังคาร เลขมงคลที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชค คือเลขห้า เลขเจ็ด และเลขเก้า ส่วนเลขที่ไม่เป็นมงคล คือเลขสองกับเลขสี่ครับ ตัวเลขมงคลเสริมนำโชคลาภ คือเลขศูนย์เก้า หนึ่งแปด สามหก และหกสามครับ โดยท่านว่า คนที่เกิดวันนี้ ควรเสี่ยงโชคหรือซื้อหวย ใกล้กับบริเวณวัด หรือโรงเรียน ยิ่งถ้าคนขายแนะนำ หรือเสนอตัวเลขที่ไม่ได้คิดว่าจะซื้อตั้งแต่แรกให้ ก็รีบคว้าไว้เลย บอกเลยว่าโอกาสถูกจะยิ่งสูงมากๆ และตอนเสี่ยงโชคนั้น ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ คนที่เกิดวันพุธกลางวัน เลขมงคลที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชค คือเลขสอง เลขสี่ และเลขห้า ส่วนเลขที่ไม่เป็นมงคล คือเลขสามกับเลขเจ็ดครับ เลขมงคลเสริมนำโชคลาภ คือเลขหนึ่งสี่ ห้าศูนย์ ห้าเก้า และเก้าห้าครับ ว่ากันว่าสำหรับคนที่เกิดวันนี้ ให้ซื้อหวยจากร้านที่ขายตามถนนทั่วไป โดยให้ดูลักษณะของคนขายที่ดูโทรมสักหน่อย จะได้ช่วยอุดหนุน แถมช่วยเสริมดวงด้วย ตอนเสี่ยงโชคนั้น ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกด้วยครับ คนที่เกิดวันพุธกลางคืน เลขมงคลที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชค คือเลขสอง เลขสาม และเลขเจ็ด ส่วนเลขที่ไม่เป็นมงคล คือเลขหนึ่งกับเลขสี่ เลขมงคลเสริมนำโชคลาภ คือเลขสองสาม ห้าศูนย์ ห้าเก้า และเก้าห้า ครับแนะนำว่าให้ซื้อกับคนขายที่มีลักษณะการแต่งตัวจัดจ้าน จัดเต็ม หรือเห็นคนขายที่ทาปากแดง ให้รีบพุ่งตัวไปเลยครับ และตอนเสี่ยงโชคนั้น ให้นั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันตกด้วย คนที่เกิดวันพฤหัสบดี เลขมงคลที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชค คือเลขหนึ่ง เลขสอง และเลขหกครับ ส่วนเลขที่ไม่เป็นมงคลก็คือเลขเจ็ด เลขมงคลเสริมนำโชคลาภ คือเลขหนึ่งสอง สามศูนย์ สามเก้า สี่แปด และแปดสี่ จึงแนะนำว่าให้ซื้อกับคนขายที่มีลักษณะอวบท้วมหน่อยๆ หรือซื้อกับคนขายที่มีหัวล้าน เพราะจะช่วยเสริมดวงให้ถูกหวยเป็นล้านๆ เมื่อตอนเสี่ยงโชคนั้น ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกด้วยครับ คนที่เกิดวันศุกร์ เลขมงคลที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชค คือเลขสาม เลขสี่ และเลขห้า ส่วนเลขที่ไม่เป็นมงคลนั้น คือเลขแปดกับเลขเจ็ดครับ เลขมงคลเสริมนำโชคลาภ คือเลขศูนย์หก หนึ่ ห้า สามสาม และ หกศูนย์ โดยว่ากันว่า ควรเสี่ยงโชคกับคนขายที่มีผิวคล้ำ ยิ่งคล้ำแดงยิ่งดีเลย แต่ถ้าหาไม่เจอจริงๆ ก็ให้พยายามซื้อในที่กลางแจ้ง ยิ่งซื้อในที่แดดแรงๆยิ่งดีครับ และตอนเสี่ยงโชคนั้น ก็ให้นั่งหันหน้าไปทางทิศเหนือด้วยครับ และคนที่เกิดวันเสาร์ เลขมงคลที่เหมาะกับการเสี่ยงโชค คือเลขสาม เลขหก และเลขแปด ส่วนเลขที่ไม่เป็นมงคลนั้น คือเลขสองกับเลขห้าครับ เลขมงคลเสริมนำโชคลาภ คือเลขหนึ่งเจ็ด สามหก แปดศูนย์ และแปดหก โดยว่ากันว่าควรซื้อหวยในตลาดสด ยิ่งพื้นตลาดแฉะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี หรือจะซื้อที่โรงพยาบาลก็ได้ครับ และตอนเสี่ยงโชคนั้น ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ท่านผู้ฟังครับ ทุกความสำเร็จสามารถสร้างด้วยมือของเราเอง จะมัวแต่นั่งรอโชคชะตา พึ่งพาแต่หวยเอาท่าเดียว จงรีบลุกขึ้นสร้างสิ่งต่างๆ ตั้งใจทำงานด้วยตัวเอง เพื่อให้โชคลาภเป็นผลพลอยได้ครับ
ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ